สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาสวนน้อยจ้า นี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่จะเป็นไอ้ต้นของกุ้ยช่ายจ้ะที่สุตัดใบเพิ่นแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวกับน้ำหมักนัตโตะรดลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเพิ่นจะปลงใบมาแบบใดเนาะจ้ะเนาะ แล้วมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกถั่วปากอ้าที่ผู้ใหญ่บ้านเลาเพาะเมล็ดไว้ให้จ้ะ นี่จะเป็นที่ว่าเราได้เมล็ดจากสวนของเราเองนะจ้ะ ถั่วปากอ้าเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพิ่นก็ปลงขึ้นมางามอยู่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็รู้สึกว่าต้นเพิ่นจะยืดจ้ะเนี่ย เดี๋ยวก็เลยว่าฟ้าวเอาเพิ่นมาปลูกไว้สวนดีกว่าจ้ะ ประมาณหกต้นจ้ะเพื่อนๆหกต้นเนาะ พวกสูนี่จะเพาะเมล็ดไปเรื่อยๆจ้ะ เพาะเมล็ดตามฤดูนะจ้ะเพื่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็เดือนกุมภามีนาเมษานี่ก็จะเริ่มปลูกไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นแปลงที่ผู้ใหญ่บ้านเลาเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้ะ นี่เนาะ เตรียมปลูกได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเพาะเมล็ดเรื่อยๆ คือผักที่เราอยากกินอยากลองกินก็ไปซื้อเมล็ดเพิ่นมาแล้วก็เอามาเพาะแล้วเอามาปลูกจ้ะ หรือบางชนิดก็ได้เมล็ดพันธุ์จากสวนของเราเองก็เริ่มเพาะเริ่มปลูกจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้าอากาศช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่จ้ะเพื่อนๆยังหนาวอยู่ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาปลูกเนาะถั่วปากอ้าจ้าประมาณหกต้นจ้ะเพื่อนๆ แล้วปลูกเสร็จก็จะเอาเน็ตมาคลุมไว้จ้ะ เพราะว่ายังหนาวอยู่เนาะ อากาศเย็นๆจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า จ้านี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆปลูกเลยจ้ะ ต้นถั่วปากอ้าจ้า ก็กะระยะห่างให้พอสมควรนะจ้ะเพื่อนๆ แต่พวกสูนี่ที่น้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็อาจจะปลูกถี่อาจจะปลูกถี่อยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็จะปลูกจ้ะนี่หกต้นจ้ะนี่ให้ผู้ใหญ่บ้านเลาปลูกให้เบิ่งจ้ะ จ้าเพื่อนๆผู้ใหญ่บ้านเลาก็จะใช้นี่จ้ะแนวขุดดินนี่น้อยๆนี่ ขุดตามไซส์ของกระถางที่เราจะเอามาปลูกมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะประมาณนี้จ้ะ ตามไซส์ของกระถาง แล้วก็ขุดดินลงไปจ้ะ เพื่อที่จะเตรียมเอาต้นกล้าของเราลงไปปลูกเนาะกะระยะห่างก่อนจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็จะถี่อยู่แต่บ่เป็นหยังจ้ะ จะปลูกเลยจ้ะ จ้ะ ที่คลุมไอ้พลาสติกสีดำนี่เพราะว่าก็จะไปช่วยให้เพิ่นได้รักษาหน้าดินนำจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ไอ้หญ้าบ่ขึ้นนำจ้ะเพื่อนๆเนาะ จากขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวนี่จ้ะกรอกลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วเนาะให้เพิ่นซึมลงไปในดิน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปลูกจ้ะเพื่อนๆปลูก นี่เนาะก็เอาต้นกล้าออกจากกระถาง แล้วก็ลงไปปลูกเลยจ้ะ
こういう時は少し根をほぐしてやった方がいいんだわ。
จะเอาดินเพิ่นออกจักหน่อยก็ได้จ้ะเพื่อนๆดินที่ติดมานำเพิ่นเอาออกจักหน่อยก็ได้จ้ะ
根をほぐして、こうやって。で、根っこが伸び
ให้เพิ่นแบบพรวนๆดินเนาะ
で、
นี่จ้ะ เพื่อว่ารากเพิ่นจะได้ไปหากินใหม่จั่งซี้น่ะจ้ะ จ้านี่จะเป็นเพื่อนจะเป็นต้นกล้าของถั่วปากอ้าเนาะเนาะจ้ะเนาะอาจจะยืดเกินไปก็บ่เป็นหยังนี่จ้ะ หลังจากที่เราเจาะหลุม เจาะหลุมก็คือตามไซส์กระถางที่เราเอาลงมาปลูกจ้ะ แล้วหลังจากเจาะหลุมเรียบร้อยแล้ว วิธีเราจะเอาต้นกล้าออกจากกระถางนี่จ้ะสุก็จะเอามือข้างขวาของสุนี่เนาะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี่ประคอง ให้ต้นกล้าอยู่ในระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเราแล้วก็นี่จ้ะก้นกระถางเพิ่นจะมีรูอยู่จ้ะเพื่อนๆเราก็เอามือเราอั่นเอามือเรากดๆจักหน่อยจ้ะ กดรูหม้องอั่นน้ำไหลนี่จ้ะเนี่ยเพิ่นก็จะออกมาตามนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยประคองแบบนี้เนาะนี่จ้ะเพื่อที่จะบ่ให้ต้นกล้าของเราหัก หรือล้มได้นี่จ้ะเพื่อนๆเบิ่งรากเพิ่นนะเนี่ยเราก็จะเอาเฮ็ดแบบพรวนๆดินให้เพิ่นนี่จ้ะหม้องรากเพิ่นเนาะเพิ่นจะได้ไปหากินง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เอาลงไปปลูกเลยจ้ะคือในแต่ละหลุมนี่เราก็เอาน้ำซาวข้าวหยอดลงไปก่อนจ้ะเพื่อนๆให้น้ำเพิ่นซึมลงไปในดินก่อนแล้วเราก็เอาลงไปปลูกจ้ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาดินที่อยู่ในแปลงนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยมากลบนี่จ้ะต้นเพิ่นอยู่จั่งซี้เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆเราก็จะเอาดินที่อยู่ข้างๆเนี่ยมากลบๆจะเฮ็ดแบบนี้แล้วก็กดเบาๆข้างต้นเพิ่นน่ะจ้ะเพื่อที่จะบ่ให้ลมให้อันนี้เข้าไปนะจ๊ะเนาะจ้ะหลังจากที่ปลูกเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้ไปหาจะเป็นใบอ้อยหญ้าแห้งเอามากลบหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งจ้ะไอ้กลบบริเวณที่ว่าเป็นดินนะจ๊ะบ่แม่นหม้องอันนี้ที่เป็นพลาสติกสีดำนะจ๊ะเนาะข้างๆต้นเพิ่นนี่จ้ะเนี่ยหลังจากที่เอาหญ้ามากลบใบไม้แห้งมากลบรอบหนึ่งแล้วก็จะเฮ็ดเป็นโครงขึ้นมา นี่จ้ะ เพื่อที่จะเอามาเฮ็ดเป็นแนวคลุมเน็ตให้เพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ รู้สึกว่าช่วงหน้าหนาวนี่จะโล่งๆบ่ค่อยมีผักอิหยังดอกจ้ะ นี่จ้ะก็คลุมเน็ตให้เพิ่น นี่จะเป็นคือจั่งผ้ามุง สิว่ากระดาษก็บ่แม่นจ้ะ จักเพิ่นเอิ้นอิหยังบอกสุก็เอิ้นบ่ถูกจ้ะ เนี่ย เอาคลุมให้เพิ่นเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวลมแรงจ้ะเพื่อนๆ ลมแรงลมเย็นพร้อม ยามกลางคืนมาอากาศอากาศเย็นจ้ะ คลุมไว้ให้เพิ่นก่อนเนาะ จากการคลุมแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะเพื่อนๆกันแมลงได้บ้าง กันนกกันกาจะมาจิกกินต้นกล้าของเรานะจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยต้องคลุมเน็ตไว้ก่อน แล้วก็กันน้ำค้าง ที่ว่าบางเทื่อหรือฝนตกหนักๆจั่งซี้น่ะจ้ะ เดี๋ยวเราก็คลุมไว้ให้เพิ่นก่อนพอรู้สึกว่าเพิ่นจะแข็งแรงหรือเพิ่นอยู่ตัวได้เราก็จั่งมาเอาเน็ตออกจ้ะ ผักทุกอย่างเฮ็ดคือกันจ้ะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้ะอุปกรณ์การทำสวนจั่งซี้น่ะจ้ะ ตอนแรกที่ว่าปลูกผักก็บ่รู้ดอกก็อาศัยสวนข้างข้างเพิ่น ถามเพิ่นแหน่ให้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เราก็ลองเฮ็ดตามเพิ่นน่ะจ้ะ ผู้เพิ่นปลูกมาโดนโดนเนาะ นี่จะเป็นพลาสติกจ้ะเพื่อนๆพลาสติกสีใสๆนี่จ้ะ เอามาคลุมอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วเวลาเราเรารดน้ำเราก็เลยรื้อผ้าเน็ตที่อยู่ข้างๆออกแล้วก็รดน้ำแล้วก็ปิดไว้คือเก่าจ้ะมาคลุมไว้คือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้ะช่วงอากาศหนาวๆคนญี่ปุ่นที่เพิ่นปลูกผักเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้กันจ้ะคล้ายๆกับว่าเราเฮ็ดแบบเป็นเฮ้า เฮ้าน้อยน้อยให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะเฮ้าเฉพาะผักจ้ะบ่แม่นเฮ้าแบบใหญ่ๆที่เพิ่นเฮ็ดแบบใหญ่ๆนี่เราจำลองมาจ้ะคล้ายๆว่าเราเฮ็ดเฮ้าให้ผักจ้ะจ้ะเพื่อนๆนี่คลุมด้วยเน็ตคือจั่งผ้ามุ้งแล้วก็เอาพลาสติกสีใสๆนี่มาคลุมอีกรอบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่แหละแล้วเวลาเราจะรดน้ำผักเราก็มาคอยรื้ออีกเทื่อหนึ่งนี่จะอาจจะยาวเกินไปเนาะผู้ใหญ่บ้านเลาวัดอันนี้วัดยาวๆไว้นี่จ้ะแล้วก็หาแนวมาหนีบจ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็จะมีอุปกรณ์ขายต่างๆที่ร้านขายเพิ่นน่ะจะมีเนี่ยเพิ่นก็จะมีคล้ายๆแบบไอ้กิ๊บหนีบอะจ้ะหนีบข้างๆแต่ว่าต้องให้กิ๊บหนีบนี่ให้เท่ากับตัวโครงเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะเพิ่นก็จะมีขนาดเล็กขนาดน้อยขนาดใหญ่นี่จ้ะเราก็วัดขนาด ของเพิ่นแล้วก็จั่งซื้อมาเด้อจ้ะเนี่ยเห็นบ่
あ、よかった。
นี่จ้ะคล้ายๆเป็นกิ๊บเนาะสุจิเอิ้นว่าเป็นกิ๊บจ้ะ เนี่ยก็หนีบด้านข้าง หรือถ้าบ่อันนี้ก็เอาดินขึ้นมาถมข้างๆเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะบ่ยาวปานใดจ้ะ จะพอดีพอดีจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเอากิ๊บหนีบเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ยลักษณะแนวนี้จะเป็นแบบนี้สะดวกดีจ้ะเนี่ยเอาหนีบไว้ก็แน่นอยู่เนาะกันปลิวจ้ะเพื่อนๆนี่การคลุมเน็ตนี่ก็คือการเฮ็ดเฮ้าน้อยๆให้ผักช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ